โปรโมชั่นชุดประกอบสามล้อ ราคา 14,900 บาท ส่งฟรีทั่วไทย โทรมาเลยนะคะ 081-658-1922 LINE @czd4854L
สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับน้า tom อีกหนึ่งคลิปสำหรับคลิปนี้น้า tom จะพาไปชมผลงานของคุณพจนา มินบุรีกรุงเทพ ซึ่งคุณพจนาก็เป็น FC ของน้า tom มานานแล้ว และได้นำชุดประกอบ3ล้อของน้า tom ไปประกอบ และเราไปดูกันนะครับว่าวัสดุที่คุณพจนานำไปประกอบ ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นวัสดุเหลือใช้ ที่นำมาจากร้านของเก่า และเป็นวัสดุที่คุณพจนาเก็บไว้นะครับ ไปชมกันครับ ใส่เกียร์ฝากสโลว์ คันนี้เป็น Honda Wave เป็นคำถามยอดฮิตที่ถามกันบ่อยมากว่ากระบะควรมีความกว้างเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่ มาลองวัดกันดูนะครับ คันนี้มีความยาวของกระบะ1เมตร30เซน ความกว้างของกระบะ 85 เซน กระบะก็ได้เหล็กตะแกรงมาจากร้านรับซื้อของเก่า บังโคลนใส่ขอบด้วยยางประตูรถยนต์ ที่พักเท้าทำจากดิสเบรกและโซ่มอเตอร์ไซค์มีไฟเลี้ยวและไฟผ่าหมากเห็นชัดเจนเพื่อป้องกันอันตราย กระบะสามารถยกได้ จะใช้โช้คมอเตอร์ไซค์เป็นตัวช่วยผ่อนแรงในการยก และค้ำกระบะไว้ไม่ให้ลง พื้นกระบะปูทับด้วยผ้ายางกันลื่น วัสดุส่วนใหญ่จะได้มาจากร้านรับซื้อของเก่าและของเหลือที่คุณพจนาเก็บไว้ ปกติถังน้ำมันจะอยู่ด้านท้ายของรถมอเตอร์ไซค์ ย้ายมาซ่อนไว้ใต้กระบะ ต่อไฟผ่าหมาก